สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ วันนี้ก็กลับมาพบกับมาพ้อกับสาวแพรวาสาวสาละวันคนเก่าคนเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้นะคะ เราก็มากับน้องอเมอร์อเมอร์ครับ สวัสดีก่อนลูกอ่ะ ไม่เห็นพูดเลยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปหาดทรายกันแล้ว
อ้าวไม่ใช่ <laughs> นี่อะไร เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไป ปั่นจักรยาน
เราจะไปปั่นจักรยานกันนะคะ ทุกคน
แล้วก็เล่นของเล่น
เราสิไปปั่นจักรยานนะก็สิไปหลินของเล่นนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราจะเข้าห้องเรียนนะคะ ทุกคน เราก็เลยจะไปปั่นจักรยานกันก่อนนะคะ มันก็ไม่มีแดดด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ไปเลยลูก แล้วเราก็จะไปเก็บตำลึงกันด้วยนะคะ ไป นี่นะคะ น้องพี่แพร ไป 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 สวัสดีค่ะ ไป นี่นะคะ ทุกคนมาเลยลูกมาเลย นี่ก็รอบๆหมู่บ้านเนาะ เขาก็ปั่นพี่น้อง ไป เอามือลูกเดี๋ยวค่อยมาเล่นของเล่นไปเอาตำลึงก่อนไหม ไป เดี๋ยวค่อยมา มาทางนี้ก่อน แป๊บเดียวเอง พี่แพรไปแล้วนะ ไป นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชีวิตก็สิประมาณนี้แหละมื้อนี้น้องกินข้าวไวเนาะเพิ่นตื่นแต่เช้า ยังบ่ทันได้ ฮอดเวลาเรียน เพิ่นยังเรียนออนไลน์อยู่น้องอเหมอ ตัวน้องออดกะไปเรียนนะพ่อแม่พี่น้องไปโรงเรียนนะเนาะ ก็เดินในระหว่างรอ8:30กะ เห็นว่ามันบ่มีแดด แต่ก็ย้านเพิ่นเหงาเนาะเพิ่นอยู่ผู้เดียวน้องอเหมอก็เด้อพาเพิ่นออกมาปั่นจักรยานพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เด้อชวนเพิ่นมาเก็บตำลึงนำนี่นะคะ ไปลูกไปอ่ะแล้วจักรยานใครมาจอดไว้ตรงนี้เนี่ย ไปเฮาก็มาหอดบ่อตำลึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอุ้ยอามือตำลึงเยอะมากเลยลูก โหสุดยอดไปเลยอ่ะ มาช่วยกันเก็บอ่ะจอดจักรยานไว้ก่อนลูก นี่นะคะทุกคน ไป เอาสิมาเก็บตำลึงมานี่เก็บบอนเก่าบอนเดิมนี่เลยพี่น้องเขาให้เก็บได้อยู่ ไม่ได้ขี้ลักดอก แต่ก็น้อยนึงนะคะ ไม่ได้แอบขโมยนะคะ แต่ก็นิดนึงนะคะ ทุกคนเนี่ย เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง กล่องมันก็คือสีขาวๆเนี่ยบ่ นี่นะคะ ทุกคน ไปเอามือจอดจักรยานไว้ก็ได้ลูกเอาตั้งขาให้มันตรงๆหน่อย โอเค very good ว้า
เมื่อกี้มันหล่นลงไป
กำลังบอกว่า very good เอายกขึ้นมาใหม่ลูก ยกขึ้นมาใหม่ครับคนเก่ง อย่าทำของพี่แพรล้มล่ะ
ไม่ล้ม
โอเค ไม่ล้มก็ดีแล้วครับ ไหนขามันไม่ค่อยอยู่ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย มันไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูสิ เอาจับจักรยานไว้ลูก พี่แพรจะดูขาให้ น่ะคือมันไปอย่างงี้เอาจับสองมือสิลูก จับสองมือสิครับ เนี่ยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ คือมันบิดออกมานะคะ ปกติมันต้องตั้งอย่างนี้เนาะ ไหนลองดูสิครับ
ได้แล้ว
นั่นไง มันไม่ได้มันเอียง
ไม่ได้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่แพรเลี้ยวให้ ตรงนั้นมัน เอียง มาไหนลองเลี้ยวมาฝั่งนี้สิ เฮ้ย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  โอเค ไป เรียบร้อย จอดเรียบร้อยไป เดี๋ยวเรามาเก็บตำลึงกันนะคะทุกคน เก็บบ่ไล่ดอกพี่น้อง เก็บสักนิดนึง เพราะว่ามันนี่บ่มีไผมานำ มาแต่กำลังเอามือสองคนเนาะ นะ ไปเดี๋ยวลูก เอามือเป็นคนถือตำลึงนะ โอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวพี่แพรจะเก็บ
พี่แพรไม่เอาคันสีฟ้าตลอดเพราะว่ามันจะเก็บตรงนี้ง่ายๆ
คันสีฟ้าตลอดเหรอ
ใช่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่หยอดตำลึงนี่มันงาม พี่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามมาดีเบิ่งผู้ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามงามนี่ งามมาดี เอามือมาช่วยกันเก็บสิลูกเราจะได้เสร็จไวๆเร็วๆ มาครับ เดี๋ยว8:30นะลูกเอามือมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้มา เก็บเอามือช่วยถือ หยอดงามมาดิ เอามือ ให้พี่นุชต้มจืดให้เอามือกินนะ โอเคไหม พี่น้องเบิ่งเด้อเก็บตำลึงก่อนเข้าหนึ่งหยอดงามมาลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่แพรทำไมเขาต้องทิ้งอันนี้ไว้
นี่นะคะ ทุกคนนะ
แล้วเขาทิ้งอันแผ่น
นั่นนะสิ ไม่รู้เขาทิ้งทำไมอ่ะ เดี๋ยวเราก็เอาออกมาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า
แล้วอีกอันนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นไม่เป็นไร อันนั้นมันเป็นกระเบื้องลูก
ไม่ใช่สีขาว
อันนั้นมันเป็นกระเบื้องไง
ทอง
นี่
อันไหนอ่ะ มันคนหยิบ
มือถือโอเคมือเป็นคนถือเอาไปจากมือพี่แพรนะ ทุกคนนี่นะคะ บ้านนี้แหละพี่น้อง มันลายอะไร นี่พี่น้องเอ้ย ลายแห่งนี้ สุดยอดเลย เราเอาลูกนะ อ่ะ เอามือไปใส่ตะกร้าใช่ไหมลูกอ่ะใส่ตะกร้าพี่แพรนะ โอเคอ่ะถือไปเลย ตะกร้าพี่แพรนะครับ
ไม่เอาคันสีฟ้าของเอามือเราได้เก็บของ
มือไม่อ่ะ มือไม่ช่วยเก็บเลยเหรอ มีแต่ช่วยถือไปไว้ใส่ตะกร้าเหรอคะ โอเค เอามือพี่แพรปีนแป๊บนึงนะ โอเคนะ โอเค
จะปีนไปด้วย
ปีนไปไหนล่ะ
ก็ปีนไปหา
ปีนไปไหนครับเมื่อจะปีนไปไหนล่ะ
ปีนไปหาแพรข้างบน
โอ้ยได้เดี๋ยวก็ตกลงมาขาหักไง
แพรปีนได้ มด
เอามือลงไปลงไป มดลง เอามือเป็นคนถือ เอา มือ มายืนตรงนี้สิลูกมายืนฝั่งนี้สิเออเอา ไว้ตกลงไปแล้วเก็บให้หมด นี่นะคะทุกคน ไปเอามืออ่ะ นี่นะคะน้องพี่แพรก็เก็บมาใส่ตะกร้านะคะทุกคนเนี่ยอ่ะรวมกันเลยลูกไป รวมกันโอเค รวมใส่ตะกร้าเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปลูกเก็บตรงนี้ก่อนนิดนึง นี่ตรงนี้แป๊บนึงลูก อ่ะใส่ตะกร้าเร็ว ระวังรถมานะ แอบข้างในหน่อย เมื่อลูกมันไปไหนล่ะ เอาพอแล้วไป พอแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิพาน้องไปลินข้องลินก่อนโอ้ยหยอดกระงามเลยแต่ เดี๋ยวลูกแป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยตรงนี้มันสวยมากอ่ะ น่ะ ยอดอ่อนๆนะคะ เอา ไป เอาใส่ตะกร้าลูกโอ้โหพ่อแม่พี่น้องเต็มตะกร้าเลยเบิ่งผม เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอา พี่ เต็มตะกร้าเลยพ่อ นี่นะคะเก็บแป๊บเดียวนะคะ คือได้เต็มตะกร้าเลยไป ไปมือเรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกพี่แพรเก็บขอเก็บขากล้องก่อน นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแพรกระไดบักลายมันเนาะ ไหนผู้ที่เต็มตะกะให้น้องเป็นคนเอามาใส่ตะกะเนาะส่วนแพรก็เป็นคนเก็บไปเอามือลูกเอาขึ้นหรือยังเอาขามันขึ้นหรือยังลูก ขึ้นหรือยังอ่ะขึ้นแล้วไปโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาคันสีฟ้า
ฮะ อยากกินกระถินเหรอ
เอาคันสีฟ้า
อยากกินกระถินเราเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านหรือว่ามันมีไหมตรงนี้มันไม่มีอ่ะมันมีแต่กระถินอ่อนอ่ะกระถินอ่อนก็มีนิดเดียวเองไปเดี๋ยวเมื่อเราไปเล่นของเล่นกันนะทุกคนเดี๋ยวสิพาน้องไปดินของเล่นก่อนสิพาเป็นเขาไปเรียนเนาะนี่ก็ประมาณ10 นาทีแล้วพ่อแม่พี่น้อง8 โมง 10 นาทีละ เหลืออีก20 นาทีก็ต้องให้สแตนบายก่อนสัก5 นาทีเนาะ ไปครับ ให้มันเกี่ยมตัวก่อน ไป นี่เด้พ่อแม่พี่น้องของเล่น ไปขับรถขึ้นโอ้ ไป เล่นของเล่นบัดนี้ เด็ก ผมมีผู้ใดเนาะ ก็จะมีแต่เฮาสองคนเอื่อยน้องพ่อแม่พี่น้อง จะมีแต่เราแค่สองคนพี่น้องนะคะ ทุกคนมาเลย มาเลยมาเลยลูกมาเลยมาเลยครับมา เอาจอดก่อนมาเล่นมา นี่นะคะ ทุกคน คลิปตัวไหนมันก็สิยาวเนาะ มา เดี๋ยวแพรก็สิขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวสิพาน้องลินของดินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เล่นของเล่นก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะเล่นของเล่นสักอีกสักประมาณ10 นาทีนะคะ ทุกคนเราก็จะเข้าบ้านกันแล้วเนาะ โน่นบ้านเราก็จะอยู่ตรงโน้นนะคะ ทุกคนนะคะ แพรก็สิขอ จบคลิปแค่เพียงเท่านี้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ เล่นเกมอะไรอะลูก โจรสลัดเหรอ มันเหมือเธอ ฝั่งนี้ดีกว่า โอเคเนาะ ไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวแพรก็สิไปแล้วก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะ สบายดีเด้อ สวัสดีเด้อ อีพ่ออีแม่เนาะ ละสวัสดีนะคะ ทุกๆคน สบายดีเนาะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้แพรด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ของแพร เป็นกำลังใจให้แพรนะคะ แพรจะได้มีกำลังใจนะคะ ทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึก
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
โอเค นี่น้องพี่แพรน่ารักมากนะคะ บอกว่าอย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมอะไรลูก
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งนะคะ สวัสดีครับอาเมอร์ บ๊ายบายลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวพาน้องไปเล่นก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สบายดี ไปเลยเด้อ